แลกบ้านนี้แล้วก็ไปแลกบ้านนี้ตามมาตามกลับอย่างเงี้ย มันจะทำให้คลิปของเราอ่ะไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย นะคะ ก็เลยอยากให้เราอ่ะโฟกัสเรื่องของคลิปเรามากกว่า ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะอยากเปิดสร้างรายได้จากคลิป Reels นะ เพราะว่าคลิป Reels ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ตายตัวว่าคุณจะต้องมีผู้ติดตามเท่านี้ คุณจะต้องมียอดวิวเท่านี้คุณถึงจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราผ่านเกณฑ์ของ Facebook แล้วเขาก็จะส่งมาให้เราเอง
อาจารย์เพิ่นคือบ่ให้ใส่เพลง
นะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปติดตามเพื่อนนะคะ ก็คือติดตามได้ แต่ว่าให้เราโฟกัสของคลิปของเรา แล้วก็พัฒนาคลิปของเราไป วันหนึ่งนะคะ ทุกคนวันหนึ่งที่เราแบบว่า เรามีคลิปที่ปังคลิปที่เป็นไวรัลแล้วน่ะ ผู้ติดตามเขาจะ เข้ามาหาเราเอง